สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ อ่า ลาอ่าลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะลาวสตาร์ก็คือเรื่องจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกๆทุกคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะวันนี้นะลาวสตาร์สี่กับห้านะครับสี่กับห้า เด่นลูดวิ่งนะส่วนชุดวินก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับส่วนชุดเจาะก็เป็นเน้นที่สี่ก็ดูที่สี่นะครับสี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า อ่ะจบไปนะครับตามนี้นะชุดวินก็หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ห้านะครับ คนชอบก็นำไปใช้นะไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับเลือกเอานะครับให้ให้จัดแบบลงทุนนะครับจัดแบบลงทุนนะอย่าจัดแบบนั้นนะครับประมาณนี้นะอ่าครับตามนี้เลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดีนะครับเฮงๆนะครับอ่าครับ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 
มาแล้วค่ะ